ผู้ชมมาด้วยนะครับพวกผมครับฟิงคิงเกมเมอร์นะครับจะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Lifeboat เอส จี นะครับ นี่มีเกมในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game นะครับ ตรงไหนมี stick บ้าง โอเค ใส่ ใส่อะไรให้เรียบร้อย ผมต้องการ stick เพื่อจะทำดาบ iron นะครับ ตอนนี้ผมทำไว้แล้ว โอเคครับ ไปหาของต่อครับ อ่า เออกล่อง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  stick ครับ โอเค โอเค รู้สึกว่าเน็ตมันจะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hey you what's up มันเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย มันเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยสิ เกี่ยวกับจัดการคนนั้นได้ไหม โอ้ขวานเพชรครับ เอาเลยดีกว่า ใครเริ่มก่อนได้เปรียบครับ แต่ผมเลือดน้อยครับ จะได้หรือไม่ โอเคได้ครับ ขวานเพชรครับ ตอนนี้ผมเหลือเลือดสองขีด จะรอดไหมเนี่ย คลาสนี้ โอ้ขวานเพชรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก่อนเลย โอเคครับ โอเค ผมตายแล้ว โอเค ก็ จบไปยังเนี่ย ยังครับ เล่นอีกรอบหนึ่งเลยไหม ไปลองมาดูห้องก่อน ห้องว่างยัง ห้องว่างยัง คลิปนี้อาจจะไม่สนุกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว ผมจะต้องนอน นะครับ เสียงผมก็เลยเบานะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไปเจอ